มาพี่น้องพอวันเพิ่นเข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเข้าครัวย่างหมูให้กินพี่น้องจ้ากับส้มปลา เพิ่นมาแต่ปากเซเนาะจ้าพี่น้องส้มปลาเอิ้นบ่พอวัน ส้มปลาเอิ้นเด้อพี่น้องทุกคนมากินข้าวนำกันจ้า มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวนำข่อยเด้อบัดนี้เด้อ วันเพิ่นหุงข้าวเจ้าพี่น้อง มาเพิ่นกับ เฮ็ดกับข้าวสู่กิน เลือดทองหนังกัน อาจารย์มาห้องหน่อยห้อง เอาบวกอีกนะหนึ่งหยิบหยิบนี่มาใส่นี่มันจังบ่บวก ย่างหมูมาสู่กินพี่น้อง ชิมชัดปานน้ำ นางอ้น ชิมน้ำเพิ่นอร่อยน้อง มัน ชัดปากกับพี่น้อง ตัวตุ่นบอก นางอ้นบอก อืมตักเอามา เขาเย็น
สบายดีจ้าป้าลุง
พ่อบ่ได้พออันน่ะพรผัดว่า
นี่
ทอง
ไปยังไง
อืมตัววันบ่กินหมด อยากเขา มันท้องน้ำเฮาบ่รู้
วันละบุญแย่ไม่เสีย
ฮะ
ว่าใครยังเทิงเราสอนทำบุญนะ วันละบริเวณ
อืมเราบ่แยกกัน มาปิ้งปลาทูให้แม่เลยเอาหมูมันก็ได้ ซับซับหมูมันมันมัน ผสมกับเขาได้ละ
เดี๋ยว
ไปคลุกน้ำ เนี่ยมันมันก็ดีเราไปซับ มันครับ ไม่ทักบ่
ว่าเราใจหาเนาะ
เงียบมา นำเห็นตัว นั่นก็
ว่าแล้ว
งัวละตอนเนาะ คือมันแน่น เดี๋ยวก็กินลูก ลูกแมวใครนะเบิ่งกันเรื่องของงานของ
มันหัดมันแคบมันไกลเนาะ
อืมหันมาหลายมันไปบ่เป็นมันก็หายใจบ่ออก แล้วก็ขี่รถไป แล้วฉันบอกให้เจ้าไก่แมวเช่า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 เราเอาข้าวกับต้มน้ำมันอืม เช่ากันนะ แมวมันแบบ อยากเนาะเอาแล้วก็ของเรา
เอาเอาบ่ง่ายมันเหียบเลย
รถไปแล้ว
เอาเสียงหัวไปลง
เห็นเขาสิเป็นเงินไปใช้ ราคามันว่าเนาะเป็นเงินเนาะ
ก็ของดินบ่
อืมเป็นของจริง อืมบอกใครก็ว่าของจริง อืมเขาคือว่านะ
เรือเรือหมัดหนึ่ง
อืม โอ้ตรงครับที่บอกคน ไปสี่สิบโล
หาพันเลย
น้องอยากให้เลย ก็ได้อันนั้นเราก็เพื่อแล้วครับเรา
ไม่ซื้อ
ได้ถูกเนาะ ตาลืมเลย ลืมเว่าไปน้อง เราอยากเล่าจะเว่า มีเวียกอันนั้นท้องเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยอืมง่ายๆเวียกเนี่ย อันคำแล้วจังไปเลาะขายรถกะลี่นะฮะร้านอาหารเนี่ย ขับมาจังเลาะใช่ อันนั้นคนที่ครับเลขมาขาย อืม รับลอตเตอรี่มาขาย ให้เราเลาะขายลอตเตอรี่มันจะง่าย มันจังสบายขายจะยามแรงอย่างเดียว มือเลขไปโหลดรถซื้อแซวๆหับมาก่อนหาสิบใบพี่น้องเอ้ย หับหลายดอก หับครั้งแรก เงินมาก็โลดอันดักซื้อเนาะก็ไว้ให้เขา หาเวียกให้เฮ็ดแบบรายได้ เขามีรายได้ เสริมกัน อันยังเขาส่งให้เขาให้ ใบละร้อยบาท เขาส่งให้ เมื่ออื่นเขาจะไปโทรหาเขาอยู่สวรรค์ หักมากก่อนนะครับไปลงทุน มือเลขออกวิทย์แล้วก็เคลียร์เขาเหลือขึ้นเขาได้รถเลขนะ เอ้ยเนี่ย มันบริบีบบังคับเขาหลายนะเนาะทองเนาะ
โดย
ดีนะทองเนาะใบละสามบาทเนาะ
โดย
เอาไปขายเด้อจะหักมา ส่วนยัง ดาวมันไปนำมันยังหนัก เลยเขาไปหลอกขาย เลยปิ่นแล้วยังเป็นนั่นนั่นนางปิ่น ลูกสาวมวยก็หลอกขายกันละตามห้างอาหารลูกสาวมวยกัน อยู่สวรรค์น่ะ นางปิ่นนั่นเลยพี่น้อง เราก็หลอกขายลอตเตอรี่อะไร ให้นางทองไปหลอกห้านนั่นเข้าห้านนั่นห้านนี่ ซื้อซอยเขาแน่ อ้าย นาบ่าวลุงป้า สาว เออฮัด ฝึกเอาได้ หาเงินหาคำ บ่ฝึกบ่ได้เท่าไง บ่มีเงินเงินใช้ได้อยู่ละลาไปเลย น้องพี่น้องเนาะเอาได้ใช้เนาะทองเนาะ ได้เงินบาทก่อน นี่ นี่โกเขาอยู่ละล่ะบ่มีเงินใช้ เงินบ่ทุกคน อืม เงินไปเขาสวรรค์เงิน ไปคุยน้ำเขามาเอิญขับมาก่อน ห้าสิบใบพอ ร้อยใบก็หมื่นหนึ่ง หมื่นบาทร้อยใบใบละร้อย ถ้ามาขายหันร้อยเก้าบาทเป็นเงินกี่กับแปดสิบพันกี่เด้อ
โดย
งานบ่ทองบอกความตื่นดอก
อ่านอยู่
เออ ไม่ต้องอายเขาเห็ดค่าเห็ดขายเขาบ่ได้ไปขอคนละละ อันนั้นคือคนขายเลขนั่นเนาะชื่อก็ชื่อบ่ชื่อก็ยาเนาะเขาขายเลขขายเบอร์เด้ แม่นละบ่ทอง
โดย
อาหารเด้อบ่ให้อาย หาเวียกให้นะ นี่ก็ดูละลาเขาเอ้ย ก็ได้ค่านั่นค่านี่มันลดน้ำมันงาน ขนมขนม กินทานงทาหนาโต เราบางงามๆยังไปขายทำมาเราไปหลอกขาย บ่มียังไปจะอายได้หาเงินหาคำนะเนาะ มันดอกพี่น้อง มันยังจะอายดอก พูดในท้องเลย พูดถึงเรื่อง หาเวียกก็ได้ ขับมาเขาจัง ไปขาย สี่โมงห้าโมงผมต้องเลย ไปขายข้าวเดียวหนึ่งสองสามห้าเขามารถ เนาะ ห้านข้างหัวหมอกุ้งอะไรอะ ที่กันไปเท่ากัน ไปเลาะมีงานได้เข้าแวะเข้ารถ ห้านไปคอยของเงี้ยก็มีสองห้าน ทำมันแข็งก็หลอกขาย ไปปิ่นเรายังไปหลอกขาย ได้เงินเงินเงินอะไรแล้วกัน ห้าใบเขาก็ได้ร้อยบาท อืมครับ ก็มึงตัวให้นะ ตัวให้ได้พี่น้อง ระวังเขาบอกกินหรอก
หายแล้ว
เราไปอยากเข้าคลิปเป็นน้ำก่อยบ่ พวงเลยตาล ข้าวมันเป็นอย่าง ข้าวคลิปมันเป็นอย่าง มาอายผู้สาวบอก มาอายเถอะ พันยังบอกเขาเกินเลย <laughs> ตั้งแต่มาอยู่ลำไข่บ่เคยบอกเลขไปถึงเรื่องเขาเดี๋ยวพันยังเลยบอก เลิกกันเนาะ นบแน่เอาสินอน นบนะโมตัสสะสามจบ สาธุโปรดภายลูกเต้าในเด้อพอจะได้เงินเฮงเงินหยัง อ้าวเขาขาดเลย เอากรอบเนาะ แซ่บครับอันนี้มัน หนึ่งกินแซ่บๆเลย กินในมันเนาะ แมวหิวเลยเด้อเลือดมันมันมันไปช่วยมันเกิด
สิบห้า
โอ้ย ยากอ่ะ ไปแล้วพี่น้องแล้วคลิปไปแล้วพี่น้อง พบกันคลิปใหม่จ้า